วันที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2564 เวลา 14 นาฬิกา พลตำรวจตรีโชคชัย งามวงศ์ ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 พร้อมด้วย คุณกัลยา รัตนเทพสถิต ประธานชมรมเบญจสัมพันธ์ คณะกกตรกองบังคับการตำรวจนครบาล 8 คณะกกตรสน.สมเด็จพระเจ้าพระยา ผู้กำกับสน.สมเด็จเจ้าพระยา และเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สมเด็จเจ้าพระยา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมมอบสิ่งของเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ป่วยติดเตียงที่ยากไร้ ภายในชุมชนวนาวันซอยเจริญนคร 14 และชุมชนซอยท่าดินแดง 11 เพื่อมอบสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง รวมถึงเงินช่วยเหลือและเข้าให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียงรวม 3 ราย พื้นที่สน.สมเด็จเจ้าพระยา ตีสมเด็จรายงาน